สำหรับนิทานเรื่องแรกนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่าเหมียวขี้อายค่ะ ภาพรวมของนิทานเรื่องนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเรื่องสั้นมากเลยค่ะ ตัวละครก็มีน้อยนะคะ แล้วก็เรื่องราวนั้นไม่ซับซ้อนค่ะ แล้วก็ไม่มุ่งเน้นในเรื่องของการสอนนะคะ แต่ว่าเด็กๆสามารถเกิดแง่คิดจากเรื่องนี้ได้ค่ะ ในนิทานเรื่องนี้นะคะ สะท้อนความเป็นเด็กได้อย่างน่ารักเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของลักษณะตามวัยของเด็กค่ะ เราจะสังเกตว่าตัวละครในเรื่องนะคะ มีความช่างสังเกตแล้วก็อยากรู้อยากเห็นค่ะ ในเรื่องของการเรียนรู้ตามวัยนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าในเรื่องนี้สะท้อนอย่างชัดเจนเลยค่ะว่าเด็กๆเรียนรู้โดยใช้ประสาทสัมผัสนะคะ เขาสังเกต เขามอง เขาฟังเสียงนะคะ และในเรื่องของพัฒนาการค่ะ ก็สะท้อนในเรื่องอารมณ์จิตใจได้อย่างดีค่ะ เด็กๆต้องการความรักความผูกพันนะคะ แม้แต่ในด้านสังคมเองค่ะ เด็กอนุบาลบางคนค่ะ ก็เริ่มมีความรู้สึกอายในช่วงนี้ และการอายของเขาก็คือการแอบนั่นเองนะคะ ดังนั้นจึงเป็นที่มาของเรื่องนี้แน่ๆเลยนะคะ ที่เขาใช้ชื่อเรื่องว่าเหมียวขี้อายค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าเวลาเด็กๆอาย เด็กก็จะแอบแบบเดียวกับที่เจ้าแมวแอบอยู่ในเรื่องนะคะ การที่ตัวละครสะท้อนความเป็นเด็กเช่นนี้นะคะทำให้เด็กเข้าถึงเรื่องราว แล้วก็ผูกพันเรื่องได้ง่ายมากเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ เจ้าเหมียวขี้อายยังสะท้อนมุมมองของเด็กด้วยนะคะ เราจะสังเกตเห็นจากในนิทานค่ะ ว่าเด็กๆมองจากไกลมาใกล้นะคะ ประตูที่ค่อยๆใหญ่แล้วก็เล็กลงเล็กลงเล็กลงนะคะ เห็นแมวเป็นส่วนๆค่ะ เด็กๆมักจะมองอะไรที่แยกส่วนก่อนที่จะเป็นองค์รวมนะคะ รวมไปถึงท่าทีของตัวละครที่มองเจ้าแมวนะคะ ว่าการแอบนั้นคือการอายเหมือนเวลาที่เด็กๆแอบก็แสดงว่าเขาก็กำลังอายอยู่เช่นเดียวกันค่ะ หนังสือที่สะท้อนมุมมองของเด็กๆแบบนี้นะคะ จะทำให้เด็กๆเข้าถึงเรื่องราวได้อย่างง่ายดายมากเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะเหมียวขี้อายค่ะยังเป็นหนังสือที่ตอบสนองความต้องการตามธรรมชาติของเด็กตามทฤษฎีของมัสโลได้ด้วยนะคะ ในด้านร่างกายค่ะ จะสังเกตจากในนิทานค่ะ ว่าเจ้าแมวนั้นมีร่างกาย เจ้าแมวนอนหลับ เจ้าแมวมีลูกด้วยนะ แถมบ้านของเขาค่ะยังเป็นบ้านที่ปลอดภัย ก็สะท้อนถึงมุมมองในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ การปฏิบัติของคนในเรื่องกับแมวที่มีลูกนั้นเนี่ยสะท้อนในเรื่องของความรักค่ะ รวมไปถึงที่คนยินดีที่แมวมีลูก เราจะสังเกตถึงช่วงท้ายนะคะ ว่าคนดีใจว่าแมวนี้มีลูกนั่นเอง การได้รับความยอมรับค่ะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นความต้องการตามธรรมชาติของคนเรานะคะ ดังนั้นเมื่อหนังสือนิทานได้เข้าไปถึงความเป็นธรรมชาติ ความเป็นมนุษย์ธรรมดาปกติของเด็กแล้วเนี่ย เด็กๆก็จะเข้าถึงเรื่องราวได้ง่ายเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนิทานเรื่องนี้จะสะท้อนถึงความต้องการตามธรรมชาติของเด็กนะคะ ก็ยังสะท้อนถึงทักษะสมอง อี เอฟ ด้วยนะคะ เด็กๆจะต้องรู้จักค่ะว่าแมวแต่เดิมตามความทรงจำของเขานั้นคืออะไร ไม่อย่างนั้นก็คงจะมองไม่เห็นว่าแมวนั้นมีพฤติกรรมแตกต่างไปจากเดิม ส่วนนี้เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความจำเพื่อการใช้งานนะคะ เมื่อเวลาที่เขาไปมองหาเจ้าแมวค่ะ แม้จะมองไม่เห็นเต็มทั้งตัว แต่ตัวละครในเรื่องก็ไม่โวยวายนะคะ พยายามไปหาคำตอบโดยการค่อยๆเดินเข้าไป ในส่วนนี้เนี่ยสะท้อนถึงเรื่องของการควบคุมอารมณ์ การที่เขารู้จักทิ้งระยะ แล้วก็ไม่จู่โจมเข้าไปถึงเจ้าแมวเนี่ยก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงทักษะของการวางแผนจัดระบบ แล้วก็รู้จักคิดไตร่ตรองก่อนค่ะ แม้แต่การที่เขาพยายามไปหาคำตอบให้เจอว่าเจ้าแมวนั้นเป็นอะไรนะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงเรื่องของการจดจ่อใส่ใจ รู้จักยืดหยุ่น มุ่งเป้าหมาย แล้วก็ริเริ่มลงมือทำนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ทักษะสมอง อี เอฟ เหล่านี้ผ่านจากตัวละครแล้วก็เรื่องราวที่อยู่ในนิทานค่ะ แล้วก็จะเป็นการเรียนรู้แบบซึมซับรับไว้ค่ะ สำหรับการจัดกิจกรรมจากนิทานเรื่องนี้นะคะ เราก็มาทบทวน อาร์ อี เอ ดี Model กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ R คือ reading อ่านค่ะ E expanding ขยายความเข้าใจ A activity ทำกิจกรรมต่อเนื่องจากเรื่อง และ D display ค่ะ คือการนำเสนอสิ่งที่เด็กได้ทำไว้นะคะ มาดูที่ขั้น R ค่ะก่อนที่เราจะอ่านหนังสือทุกครั้งนะคะ ต้องอ่านชื่อเรื่องชื่อผู้แต่ง ซึ่งนิ้วของคุณครูนั้นจะต้องชี้ไปที่ตัวหนังสือด้วยนะคะ เพื่อให้เด็กรู้ว่าอ่านจากตรงไหน ดูภาพที่ตรงไหน อาจจะชี้ภาพก่อนในครั้งแรก แล้วค่อยชี้ตัวหนังสือในครั้งถัดๆไปก็ได้นะคะ เมื่ออ่านเรียบร้อยแล้ว เราก็อาจจะชวนเด็กๆคุยค่ะ เด็กๆคิดว่าเรื่องนี้นี่น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ ดูซิมีใครเอ่ย แล้วก็มีเจ้าแมวใช่ไหม ไปดูซิเกิดอะไรขึ้น เมื่ออ่านหนังสือจบเรียบร้อยค่ะ เราจะยังไม่รีบเก็บชั้นนะคะ เราจะทำกิจกรรมต่อในขั้น E เลยทันทีค่ะ เมื่ออ่านจบแล้วค่ะ เราจะถามเด็กๆว่าเด็กๆคะ เมื่อสักครู่นี้ที่เราฟังนิทานไปนั้นน่ะ มีใครอยู่ในเรื่องบ้างนะ เด็กๆรู้ได้เองค่ะว่าในเรื่องนั้นมีคนมีแมว แล้วก็มีลูกแมว ห้า ตัว ด้วยความที่หนังสือเรื่องนี้เป็นหนังสือที่สั้นนะคะ ตัวละครน้อย การตอบคำถามจากเรื่องนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะง่ายมากขึ้นนะคะ การถามว่ามีใครบ้าง เป็นการย้อนกลับไปที่อีก สี่ ประการหลักที่ครูแอมพูดเอาไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือตัวละคร ฉาก โครงเรื่องและแก่นเรื่อง ในการอ่านนิทานทุกครั้งค่ะ จำเป็นจะต้องชวนเด็กๆคุย สี่ เรื่องนี้ค่ะ คือตัวละคร ฉาก โครงเรื่องและแก่นเรื่องนะคะ การถามว่ามีใครบ้าง เป็นการถามหาตัวละครค่ะ เอ๊ะ แล้วในเรื่องนี้เขาอยู่ที่ไหนกัน เด็กๆบางคนอาจจะตอบว่าบ้านแต่ถ้าเราไม่แน่ใจว่าใช่บ้านไหม เราอาจจะถามเด็กต่อไปค่ะ ดูจากไหน เอ๊ะ แล้วที่มีประตูเนี่ย เราคิดว่าเป็นที่ไหนได้อีก ที่ไหนจะมีประตูได้อีกนะ ก็จะเชื่อมโยงไปถึงในเรื่องของฉากค่ะ จากนั้นชวนเด็กๆเรียงเรื่องราวค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นการพูดคุยเกี่ยวกับโครงเรื่องค่ะ ในส่วนของการถามถึงแก่นเรื่องนะคะ คำถามของคุณครูอาจจะต้องเปลี่ยนไปตามเรื่องค่ะ เพื่อที่จะให้เด็กๆเข้าใจเรื่องราวที่ชัดเจนขึ้นนะคะ และในส่วนของการพูดคุยในขั้น E นี้เองค่ะ จะชวนเด็กๆคิดแล้วก็ใช้ภาษาสื่อสารได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ อย่างเช่นเด็กๆคิดว่าคนในเรื่องนี้เนี่ยเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง เป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ เราดูตรงไหนนะ เด็กบางคนอาจจะบอกว่าเป็นผู้หญิง เป็นเด็ก แต่ลองดูที่นิ้วของตัวละครซิเขาทาเล็บสีแดงด้วยนะ เด็กบางคนอาจจะบอกว่าอ้าวหนูก็ทาเล็บสีแดงเหมือนกันคำถามแบบนี้เปิดกว้างได้ แล้วก็ยอมรับคำตอบของเด็กนะคะ แม้เด็กจะตอบอะไรที่อาจจะดูหลุดออกจากเรื่องไปบ้าง แต่หน้าของครูต้องยิ้มไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทวนคำตอบของเด็ก ถ้ามันไม่ใช่ เราก็ชวนเด็กๆคิดต่อไปเพื่อที่จะนำไปสู่ในคำตอบที่มันใกล้เคียงหรือเข้ากับประเด็นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ยอมรับคำตอบของเด็กเอาไว้ให้มากที่สุด เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เด็กตอบผิดแล้ว แล้วก็รู้สึกไม่มั่นใจซะแล้วเด็กจะไม่กล้าพูดคุย แล้วก็ไม่กล้าคิดอีกเลยค่ะ ในคำตัวอย่างคำถามถัดมานะคะ เด็กๆคิดว่าถ้าคนไม่สังเกตว่าแมวแปลกๆไปเด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วทำไมคนถึงต้องรอแมวหลับก่อน จึงจะเข้าไปดูใกล้ๆล่ะ แน่นอนคำตอบของเด็กมีหลากหลายมากมายเลยทีเดียวค่ะ เช่นกลัวแมวจะตกใจ กลัวแมวจะวิ่งหนีไป เดี๋ยวแมวจะข่วน คำตอบของเด็กเหล่านี้โดยมากมักจะมาจากประสบการณ์เดิมค่ะ ซึ่งเราสามารถเชื่อมโยงต่อประสบการณ์ใหม่ได้เลยทีเดียวนะคะ ในคำถามถัดๆมาค่ะ เช่น ถ้าเกิดว่าคนเจอว่าแมวออกลูกแล้ว เด็กๆคิดว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปนะ เรื่องราวต่อจากเรื่องนี้ คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วเด็กๆคิดว่าเราควรจะช่วยแมวเลี้ยงลูกไหม ควรหรือไม่ควร เพราะอะไรล่ะ คำถามเหล่านี้จะชวนเด็กๆขยายความคิดเพิ่มเติมไปได้มากขึ้นนะคะ และถ้าเกิดสมมุติว่าคุณแม่ของเด็กๆมีน้องใหม่เหมือนที่เจ้าแมวมีลูกเลยเนี่ย เด็กๆคิดว่าจะรู้สึกยังไง และจะทำอะไรต่อไป หรือแม้กระทั่งคำว่าอายค่ะ ก็ชวนเด็กๆคุยได้นะคะ เด็กๆคิดว่าอายคือทำแบบไหน แล้วถ้าเด็กๆเห็นเพื่อนแอบล่ะ เด็กๆคิดว่าเพื่อนรู้สึกอะไร และจะทำอย่างไรต่อไป การชวนคิดแบบนี้นะคะ จะเป็นการเตรียมเด็กๆเข้าสู่การเรียนรู้ในเรื่องถัดๆมาได้ค่ะ เราอาจจะเชื่อมโยงประสบการณ์ของเด็กๆที่เคยเห็นแมวที่บ้านรูปร่างลักษณะของแมวอาหาร หรืออะไรที่เด็กๆรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ อาจจะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องที่เด็กๆอยากรู้ไปจากนี้ว่าหนูอยากรู้อะไรเกี่ยวกับแมว เช่นแมวกินอะไร แมวอยู่ที่ไหน ถ้าเด็กๆอยากเลี้ยงแมวทำอย่างไร หรือแม้แต่กระทั่งพาแมวจริงๆเข้ามาในห้องเรียนได้นะคะ ซึ่งถ้าพามาไม่ได้ทำยังไงดี เราก็อาจจะให้เด็กๆได้มีโอกาสได้ถามคนรอบๆตัวค่ะ หรือเป็นผู้รู้ในชุมชน เช่น คุณลุงบ้านนี้เคยเลี้ยงแมวนะ ไปขอยืมแมวจากคุณลุงคนนี้สิ หรือถ้าเกิดคุณลุงไม่ให้มา ก็อาจจะไปสัมภาษณ์หรือพูดคุยกับคุณลุงว่าคุณลุงเลี้ยงแมวอย่างไร แมวของคุณลุงชื่ออะไร แมวกินอะไร นอนแบบไหน แมวคุณลุงเคยออกลูกไหม ทีนี้ถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้ หรือว่าอยากจะขยายไล่ระดับขึ้นไปอีก ก็อาจจะมีหนังสือเล่มอื่นๆค่ะ หรือแม้แต่ใช้อินเทอร์เน็ตในการที่จะช่วยให้เด็กๆได้ค้นหาความรู้เกี่ยวกับแมวเพิ่มขึ้นนะคะ ทีนี้ค่ะเมื่อเราคุยอะไรแล้ว เราก็ควรจะลงมือทำจริงอย่างนั้นเพื่อให้เด็กๆเกิดความเข้าใจนะคะ ก็จะเป็นจุดเชื่อมโยงจากขั้น E มาสู่ขั้น A ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปถึงขั้น A นั้นเด็กๆควรจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวในเรื่องก่อนนะคะ นอกจากการคุยแล้วเราสามารถใช้ การทำกิจกรรมอื่นๆได้อีก เช่น การไปเดินหาแมวค่ะ ในนิทานเราจะพบว่าคนเนี่ยจะค่อยๆเข้าไปหาแมวไม่จู่โจมเข้าไปในทันที เราอาจเชื่อมโยงกิจกรรมนี้เข้าไปสู่เพลงได้นะคะ เราอาจจะเปิดเพลงที่เป็นจังหวะ แล้วให้เด็กๆค่อยๆไปตามจังหวะ เช่น ซ้าย ซ้าย ขวา ขวา หน้า หลัง หน้า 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 ค่อยๆเดินไปหาแมว ซึ่งเป็นจังหวะที่เป็นการค่อยๆไปเหมือนกับในนิทาน เด็กก็จะเข้าใจว่าตัวละครในนิทานนั้นน่ะ กว่าจะเข้าไปถึงแมวได้ กว่าจะไปเจอตัวแมวนั้นน่ะ เขาใช้การไปเป็นระยะแล้วก็ทิ้งระยะห่างนะคะสำหรับกิจกรรมถัดไปนะคะ ที่เราสามารถทำได้ในขั้น E expanding ค่ะ ในนิทานค่ะ เด็กในเรื่องตัวละครในเรื่องนะคะ เขาใช้การสังเกตแล้วก็ใช้ประสาทสัมผัสค่ะ เด็กๆของเราก็สามารถใช้ประสาทสัมผัสจากกิจกรรมได้เหมือนกันนะคะมีอุปกรณ์มาค่ะ N N มาแล้วนี่คือเป็ดนั่นเองดูซิสีเหลืองเหมือนแมวในนิทานเลย สีเหลืองเหมือนตัวละครที่อยู่ในนิทานเลย กิจกรรมนี้ง่ายมากค่ะ แค่หากระป๋องอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าเป็นกล่องก็ได้ค่ะ แล้วก็ปิดผ้าไว้ค่ะ จากนั้นค่ะใส่ของเล็กๆลงไป ให้เด็กๆใช้มือล้วงลงไปค่ะ เมื่อสัมผัสเจออะไรสักอย่างหนึ่งก็ทายค่ะ จับได้อะไรนะ เป็นกลมๆ เปิดฝาได้ด้วย เลือกเมื่อทายแล้วสมมุติว่าเราทายว่าเด็กๆทายว่าขวดนะคะ ลองยกขึ้นมาดูซิใช่ขวดไหม ของที่อยู่ในนี้หาได้ง่ายๆค่ะ ของที่มีอยู่รอบตัวก็สามารถนำมาทำกิจกรรมได้นะคะ นี่เป็นการใช้ประสาทสัมผัสเช่นเดียวกับที่ตัวละครในเรื่องทำเช่นเดียวกันนะคะอ่ะบ๊ายบายเป็ดก่อนนะคะ กิจกรรมเมื่อสักครู่นะคะ เป็นกิจกรรมในขั้น E ค่ะ เด็กๆได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องค่ะ ทีนี้มาดูขั้น A บ้าง A Activity ค่ะ กิจกรรมนั้นเด็กๆจะต้องได้ลงมือทำแล้วก็สร้างชิ้นงานขึ้นมา นี่เป็นความแตกต่างของขั้น E และก็ขั้น A นะคะ และสำหรับกิจกรรมนี้ค่ะ เราจะสร้างบ้านให้เจ้าแมวกัน เด็กๆเห็นใช่ไหมคะว่าในนิทานเรามีบ้านให้แมวด้วย คราวนี้เราจะสร้างบ้านให้แมวได้ง่ายๆนะคะ แต่คราวนี้บายบายเจ้าแมวหลบไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะมีพื้นที่ให้เราได้สร้างบ้านได้ ของเหล่านี้ค่ะ คิดว่าคุณครูน่าจะมีอยู่ในโรงเรียนอยู่แล้วนะคะ บ้านให้เจ้าแมวสร้างจากบล็อกก็ได้ค่ะ เด็กๆอยากจะสร้างแบบไหนก็สามารถหยิบขึ้นมาแล้วก็สร้างกลายเป็นบ้านแมวได้ จะเป็นบ้านแบบไหนหรือจะมีแมวด้วยก็สามารถทำได้นะคะ ทีนี้ถ้าไม่มีบล็อกทำยังไง ไม้ค่ะ กล่องค่ะ กล่องนม กล่องกระดาษ เศษไม้ที่อยู่แถวบ้านเราสามารถนำมาใช้ทำกิจกรรมได้ทั้งสิ้นค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ เมื่อเด็กๆสร้างบ้านแมวเสร็จแล้วค่ะ เราจะนำไปสู่ขั้นดีนะคะ คือนำเสนอให้เด็กๆเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่เขาทำนะคะ ทีนี้ในขั้น A กับขั้น E นั้นเนี่ยมันมีความต่อเนื่องกันนะคะ เราคุยอะไรไว้ในขั้น E เราจะมาทำต่อในขั้น A ค่ะ อย่างสมมติก่อนที่เราจะมาทำกิจกรรมนี้นะคะ สิ่งที่จะต้องคุยก็คงจะเป็นเรื่องของ ฉากของในเรื่องนะคะ หรือบ้านของเจ้าแมวนั่นเองค่ะ เมื่อคุยในขั้น E เสร็จแล้วจึงมาสร้างผลงานชิ้นนี้แล้วก็จะนำไปสู่ในการนำเสนอในขั้น D นะคะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมนี้แล้วนะคะ ก็จะได้พัฒนาหลายด้านเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายนะคะ ด้านอารมณ์สังคม รวมไปถึงด้านสติปัญญาค่ะ การต่อของเล่นนะคะ บางครั้งเมื่อเวลาเราวางของบางอย่างลงบนวัตถุที่กลมค่ะ มันก็อาจจะไหลลงไป เด็กได้เรียนรู้ในเรื่องของ สเต็ม ด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะเด็กๆยังต้องใช้ทักษะในเรื่องของการจำเพื่อนำไปใช้งาน เด็กๆต้องมี concept อยู่ในหัว มีความเข้าใจอยู่ในหัวก่อนเลยว่า บ้านนั้นมีรูปร่างอย่างไร มีลักษณะแบบไหนนะคะ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วค่ะ เด็กๆได้พัฒนาในเรื่องของการจดจ่อใส่ใจริเริ่มลงมือทำมุ่งเป้าหมายด้วยนะคะ และในระหว่างที่กำลังทำกิจกรรมนั้น ในเรื่องของการคิดแก้ปัญหาก็ได้พัฒนาไปด้วย เมื่อสร้างงานเสร็จแล้วค่ะ ถ้าเราอยากทำให้ดู เชื่อมโยงกับกิจกรรมอื่นๆได้อีก เด็กๆอาจจะวาดผลงานที่เด็กๆทำนะคะ หรือถ่ายภาพเพื่อที่จะนำเสนอต่อไปก็จะได้ในเรื่องของทักษะสร้างสรรค์และศิลปะด้วยค่ะ และเมื่อเวลาทำกิจกรรมเสร็จทุกครั้งนะคะ เราสามารถฝึกทักษะอื่นๆให้กับเด็กได้นะคะ เช่นทำเสร็จแล้วเราก็จะ bye bye ค่ะ bye bye บ้านของเรา bye bye เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในเรื่องเล่นเสร็จแล้วก็เก็บค่ะแกรมเก็บเรียบร้อยแล้วนะ มาดูที่ตัวอย่างกิจกรรมถัดไปในขั้น A เหมือนกันนะคะ เราสามารถเชื่อมโยงกับกิจกรรมศิลปะได้ค่ะ อันนี้วางคอยอยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนแรกเลย กิจกรรมนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ เราสามารถใช้แกนกระดาษทิชชู่ค่ะ หรือว่ากล่องนมที่เด็กๆดื่มเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใช้เพียงแค่กระดาษสีขาวเท่านั้นเองนำมาห่อแกนกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็พับลงมาก็จะได้เป็นหู จากนั้นก็จะต่อเติมหน้าตาให้กับเจ้าแมวของเรา ในเรื่องนี้มีแมวกี่ตัวนะคะ มีแมวห้าตัวนะ คุณครูก็น่าจะจำได้นะคะ เด็กๆก็จำได้เช่นเดียวกัน เรามีแมวอยู่ห้าตัวที่เป็นลูก แต่มีแม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัว แต่คราวนี้เราจะทำแค่ลูกห้าตัวเท่านั้น ถ้าอยากได้แม่ตัวใหญ่ก็อาจจะต้องหากล่องใหญ่ขึ้นมาทำเป็นแม่แมวนะคะ เมื่อทำกิจกรรมนี้เสร็จแล้วเราอาจจะไม่รีบเก็บค่ะ เราสามารถนำมาจัดกิจกรรมต่อไปได้อีกนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ค่ะ ลูกแมวห้าตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ พี่พึ่งขอให้แบ่งไปหนึ่งตัว ลูกแมวห้าตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูไม่เหลือลูกแมวหนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือลูกแมวสี่ตัว ลูกแมวสี่ตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ พี่กุ๊กขอให้แบ่งไปหนึ่งตัว ลูกแมวสี่ตัวก็เหลือน้อยลงไป นับดูไหมเหลือลูกแมวหนึ่งสองสามเหลือลูกแมวสามตัว ลูกแมวสามตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ พี่กิ๊กแบ่งให้มาใหม่หนึ่งตัว ลูกแมวสามตัวก็มีเพิ่มขึ้นมา นับดูไหมมีลูกแมวหนึ่งสองสามสี่มีลูกแมวสี่ตัว ลูกแมวสี่ตัวที่ฉันเลี้ยงไว้ พี่สองแบ่งให้มาใหม่หนึ่งตัว ลูกแมวสี่ตัวก็มีเพิ่มขึ้นมา นับดูไหมมีลูกแมวหนึ่งสองสามสี่ห้ามีลูกแมวห้าตัว หลังจากที่เราทำผลงานเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไม่รีบเก็บค่ะ เราสามารถนำมาจัดกิจกรรมต่อเนื่องได้อีกนะคะ เช่นการร้องเพลงเมื่อสักครู่นี้ค่ะ นอกจากจะได้เรื่องของการร้องดนตรีแล้ว ก็ได้เรื่องของการนับเพิ่มแล้วก็ลดด้วยนะคะ แถมเด็กๆยังสามารถใช้วิธีนี้ในการนำเสนอในขั้น Display ขั้นดีได้อีกด้วยค่ะ แทนที่จะตั้งนำเสนออย่างธรรมดา แต่ก็เป็นการนำเสนอแบบที่มีการร้องเพลงไปด้วยนะคะ เด็กๆก็จะได้โชว์ผลงานของตนเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากที่เราจะทำกิจกรรมต่อเนื่องใน อาร์ อี เอ ดี แล้วค่ะ เราสามารถจัดกิจกรรมอื่นๆได้อีก โดยใช้สื่อการจัดกิจกรรมที่คุณครูสามารถทำขึ้น เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องต่างๆนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้เลยค่ะ ในนิทานเรื่องนี้มีแมว แมวขึ้นต้นด้วยมอม้า พยัญชนะต้นเป็นมอม้า เรามีคำมากมายค่ะ เช่น ม้า กวาง คำที่เหมือนกันกับแมวที่ออกเสียงเหมือนกัน แมว ม้า ม้าใช่ไหม ถ้าม้าใช่ มอม้าเหมือนกัน นำมาหนีบเลยค่ะ และถ้าเป็นกวางล่ะ กวางใช่ไหม กวางกอไก่กับมอม้าไม่เหมือนกัน เราก็จะไม่หนีบลงไป ทีนี้ถ้าเด็กๆอ่านไม่ออกค่ะ เราสามารถติดภาพคู่กันไปได้ด้วยนะคะ เด็กๆมักจะอ่านภาพและคำคู่กันไปเสมอค่ะปกติถ้าเราสอนอ่านบนกระดาน เด็กก็จะไม่ได้ลงมือจับลงมือทำ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เด็กๆได้ลงมือทำนะคะ ก็จะเกิดการเรียนรู้ที่มีความสนุกสนานมากขึ้นนะคะ นี่เป็นชิ้นแรกที่ส่งเสริมในเรื่องของการอ่านและก็การสังเกตพยัญชนะต้นที่จะนำไปใช้ในช่วงประถมต่อไปได้นะคะสำหรับชิ้นถัดมานะคะ เราสามารถเชื่อมโยงกับทักษะสร้างสรรค์แล้วก็ศิลปะได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของมิติสัมพันธ์ค่ะ เราตัดกระดาษค่ะ กระดาษแข็งหาจากไหนก็ได้นะคะ มาเป็นหัวหูหางตัวเป็นรูปของเจ้าแมวที่อยู่ในเรื่องนั่นเองค่ะ แต่แทนที่เราจะตัดธรรมดาให้เป็นชิ้นเดียวกันเลย เราอาจจะตัดเป็นส่วนๆค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆนำมาต่อนะคะ ทีนี้ถ้าเราใช้กระดาษปะติดลงไปเด็กๆจะเล่นได้ครั้งเดียวนะคะ แต่เราสามารถใช้ผ้าหรือว่าของนุ่มนิ่มอื่นๆที่หาได้ใกล้ๆตัวนะคะ มาให้เด็กๆวางแล้วก็สร้างเป็นชิ้นงานได้ ซึ่งเมื่อเล่นเสร็จแล้วเก็บแล้วก็นำมาเล่นใหม่ได้ เด็กๆมักจะเล่นรื้อแล้วก็เล่นสร้างสลับไปสลับมาแบบนี้ค่ะ โดยที่ไม่ยึดติดผลงานลงไป ถ้าหาอุปกรณ์ที่เป็นผ้าเป็น กระดุมหรือเป็นเชือกแบบนี้ไม่ได้ ก็สามารถใช้สิ่งที่อยู่รอบๆตัวนะคะ เช่นใบไม้แห้ง ก้อนหิน หรือว่ากรวดเล็กๆ ที่ไม่เป็นอันตรายกับเด็กๆนะคะสำหรับอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของสเต็มได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ ใช้ดินน้ำมันค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆช่วยกันปั้นไว้ก็ได้นะคะ นี่ครูแอมก็ให้เด็กๆปั้นเก็บเอาไว้เหมือนกันนะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้วค่ะ ไม้จิ้มฟันหรือไม้ที่เรามีหาได้ใกล้ๆตัวเรานี่แหละนะคะ ก็ให้สามารถให้เด็กๆค่ะนำมาต่อเพื่อให้กลายเป็นรูปตัวละครที่อยู่ในเรื่องนะคะ เด็กๆอาจจะทำต่อเป็นแมว หรืออาจจะต่อเป็นคน หรืออาจจะเป็นลูกแมวก็ได้นะคะ การที่ทรงตัวอยู่ได้นี้มีความสำคัญกับเรื่องของการคิดของเด็กเหมือนกันนะคะ บางทีเด็กๆต่อแล้วมันล้ม ล้มลงมาเพราะว่าน้ำหนักไม่ได้ เด็กก็จะต้องปรับใหม่คิดใหม่แก้ปัญหาใหม่เพื่อให้สิ่งที่เขาต่อนั้นทรงตัวอยู่ได้ ก็จะได้พัฒนาในเรื่องของทักษะวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็ทักษะวิศวกรรม รวมไปถึงในเรื่องของการออกแบบด้วยค่ะ มาที่กิจกรรมชิ้นนี้นะคะ กิจกรรมชิ้นนี้ก็ไม่ยากเลยค่ะ เรามีคำว่าใหญ่ มีคำว่าเล็กอยู่ในเรื่อง จะสังเกตว่าในนิทานก็มีแมวตัวใหญ่ที่เป็นแม่ แล้วก็มีแมวตัวเล็กที่เป็นลูกอยู่เหมือนกันนะคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของใหญ่แล้วก็เล็กนะคะ เราวาดแมวค่ะคุณครูวาดเองก็ได้นะคะ หรือให้เด็กๆช่วยกันวาดก็สามารถทำได้ ติดไม้ค่ะ ไม่มีไม้แบบนี้ ไม้ที่เก็บมาตามใต้ต้นไม้ก็สามารถนำมาใช้ได้เหมือนกันนะคะ วาดเสร็จแล้วค่ะ มีคำว่าใหญ่ มีคำว่าเล็ก ตัวนี้ใหญ่หรือเล็กนะ เด็กๆได้เลือกใส่ค่ะ เปรียบเทียบกับอันไหนล่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับชิ้นนี้ เปรียบเทียบกับตัวนี้ ตัวนี้ก็ใหญ่ ตัวนี้ก็เล็ก แล้วก็นำมาใส่ให้ตรงกับคำในแก้วที่วางไว้นะคะ เล็กอยู่กับเล็ก ใหญ่อยู่กับใหญ่ค่ะ ซึ่งเด็กๆก็ได้สัมผัสจริงนะคะ แล้วก็เข้าใจเรื่องราวจริงๆค่ะสำหรับอีกชิ้นหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ เราจะเห็นว่าเป็นช่องค่ะ มีหลายสีเลยทีเดียว แดงชมพูม่วงเขียวเหลืองค่ะ นี่เป็นการฝึกให้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องของแผนภาพ แล้วก็การนับแบบที่ได้ลงมือจับจริงนะคะ แมวสีแดงค่ะ อยู่ในช่องสีแดง มีหนึ่งตัว แมวสีชมพู หนึ่ง สอง เด็กๆเห็นความต่างของแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองที่มีความสูงต่างกันนะคะ มาลองต่อดูอีกนะคะ หนึ่ง สอง สาม ความสูงค่อยๆไล่เพิ่มขึ้นค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องของการนับ แล้วก็การได้รู้จักเรื่องของแผนภาพนะคะ ทำไปจนครบ สี่ และ ห้า และนิทานในเรื่องนี้ก็มีลูกแมวน้อยอยู่ ห้า ตัวเช่นกันค่ะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างการจัดกิจกรรมต่อเนื่องจากนิทานเท่านั้นนะคะ คุณครูสามารถนำไปออกแบบกิจกรรมใหม่ๆนะคะ หรือทำกิจกรรมต่อยอดจากนี้ได้อีกค่ะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขจากกิจกรรมในโครงการนิทานเพื่อนรักค่ะ